จัดตู้ไม้น้ำแบบนี้ใช้งบเท่าไหร่แล้วต้องทำไงให้น้ำใส อุปกรณ์มีอะไรบ้าง แล้วจะต้องติดตั้งไงไปดูกัน เริ่มต้นด้วยตู้ขนาด สิบสอง นิ้ว สูง สิบ นิ้ว กว้าง สิบ นิ้ว ตู้นี้จุน้ำอยู่ที่ สิบสอง ลิตร ติดฉากสีฟ้า ตู้นี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สอง เซรามิกลิงก์ในถุงซิปครึ่งกิโล ห้าสิบเก้า บาท เอาวางไว้ด้านล่างนะ สร้างเป็นบ้านเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะ เอาไว้ช่วยเพิ่มประชากรจำนวนของจุลินทรีย์ ช่วยย่อยสลายของเสียในตู้ของเรา สาม ทันเดอร์แบ็กตัวนี้เป็นจุลินทรีย์เป็นชนิดผงนะเฮียใช้ชนิดนี้ อันนี้กระปุกละ สี่สิบห้า บาท เอาเติมลงไปในที่อยู่ของจุลินทรีย์ด้านล่างนี่เลย นี่ตู้นี้เขาให้เติมแค่ช้อนหนึ่งนี่ประซัดประช้อนมันปูนเลย เอ้าอุ้ยหล่นหล่นหล่นสี่ดินยูขนาด หนึ่งกิโล สี่สิบห้า บาท อันนี้ตู้นี้เราใช้ สี่ถุงนะ ดินตัวนี้ไม่แตกง่ายนะ เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้น้ำนะ ปลูกได้ดีเลยอะตัวเนี้ย ใส่ไปให้เต็มๆ นี่เราก็ใส่ไปนะ เกลี่ยดินให้ทั่วๆ ใส่ไปทั่วๆเลยนะ ปิดให้มิดเลย ดินตัวนี้ไม่แตกง่ายนะ เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้น้ำนะ ปลูกได้ดีมากเลย อันนี้จะพยายามทำด้านหลังให้สูงๆนะ เฮียอยากจะให้หลังๆได้สูงๆไว้ก่อน ห้า ต้นไม้น้ำ นี่หมดนี่ สองร้อย เอง มาเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างแต่ต้นไม้พวกนี้มันก็มีข้อดีนะ มันไม่ต้องใช้คาร์บอนมันก็เลี้ยงได้นะ แต่ต้องคอยตัดแต่งอยู่เรื่อยๆนะ เพราะเดี๋ยวมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆ พวกนี้ไม่ต้องใช้คาร์บอน ทีนี้เดี๋ยวมาเติมน้ำก่อน เดี๋ยวเอาถุงพลาสติกรองก่อน ไม่ให้น้ำมันกระเด็นไปทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้พังอ่ะทีนี้ต้นที่เราจะต้องจัดวางเรียงเนี่ยตามความชอบเลยแต่ของเฮียชอบแบบด้านหลังให้มันสูงสูงขึ้นมาก่อนนะเฮียจะเอาไว้ด้านหลังให้มันสูงสูงด้านมุมซ้ายมุมขวาสูงสูงแล้วก็ด้านหน้าก็ให้มันเตี้ยๆไล่ระดับลงมานะนี่ก็ประมาณนี้เลยหก ไฟนี่เดี๋ยวมาติดไฟก่อนเลยไฟตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาด เก้า วัตต์นะสองร้อยสามสิบ บาทต้นไม้พวกนี้มันขาดไฟไม่ได้นะมันขาดแสงสว่างไม่ได้มันต้องมีแสงสว่างแต่ว่าถ้ามันไม่มีคาร์บอนไม่เป็นไรต้นไม้พวกนี้เลี้ยงได้แต่ไฟเนี่ยสำคัญมากเฮ้ยตัวนี้แจ๋วว่ะมันเปลี่ยนสีได้หลายสีนี่นะอ่าไฟตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนได้สาม step นะเฮ้ยแจ๋วเลยว่าทำไมน้ำไม่ใส่ลืมลืมลืมใส่กรองตัวนี้เฮียใช้ เอ็กซ์ พี ศูนย์ เก้า นะของเจนิก้าตัวนี้เหมาะสำหรับตู้ที่มีน้ำประมาณ สิบสอง ลิตรเนี่ยตัวนี้กำลังดีเลย อันนี้จะต้องใส่น้ำล่อเข้าไปในนี้ก่อนนะเอาน้ำให้เต็มเต็มกองก่อนนะมันถึงจะทำงานนะบางคนว่าเอ๊ะทำไมปั๊มไม่ทำงานสักทีนะนี่เราต้องเอาน้ำใส่ไปให้เต็มเต็มนี้อ่ามันถึงจะทำงานนะแล้วก็ถ้าเกิดที่บ้านเราอ่ะถ้าเกิดมันมีคลอรีนเราก็เติมน้ำยากำจัดคลอรีนนะถ้าเกิดเรารีบแต่ถ้าเกิดเราไม่รีบเราทำระบบเสร็จเงี้ยทิ้งไว้ห้าชั่วโมงคลอรีนก็ระเหยหมดแล้วอันนี้ขวดหนึ่งแค่ยี่สิบกว่าบาทเองแล้วถ้าเกิดตู้เรานะน้ำมันไม่ค่อยใสเราอยากให้ใสเร็วแล้วก็เพิ่มน้ำยาปรับสภาพน้ำใสไปแต่อันนี้ใสดีแล้วไม่ต้องเติมตู้เรียบร้อยแล้วหาปลาใส่สักสองคู่สวยๆน่ารักน่ารักนี่เราปล่อยแรมลงไปเลยสักสักสองคู่นี่เป็นไงกำลังดีเรียบร้อยแล้วเฮ้ยแต่ชุดนี้หมดไปกี่บาทวะช่วยคิดหน่อยคอมเมนต์มาเลยนะครับ